สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่เราจะ <coughs> ปฏิบัติงานที่ศาลมุกดาหารนะคะ ทีมเอ่อทนายวันนี้นะคะ ก็เช็คเอาท์ที่โรงแรมมุกดาหารเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทำงานที่ศาลเสร็จเราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะคะ ในวันนี้
สนามบินไหนครับ
ได
ไม่ดอกไม่ได้
้ เราก็อยู่กับลุงจิมนะคะ
เอา
วันนี้ อาจจะไปจรวดทางเรียบก็ได้นะคะลุงจิม
จรวดทางเรียบ โอ้ทนายจะนั่งจรวดทางเรียบไป
ใช่ถึงไวด้วย
ถึงไวด้วย โอเคเอาจรวดทางเรียบเนาะ
ลืมปลาทู
จะลืมประตู
พูดโตเมื่อ
เออ
ห่วงห่วงมากเลยนะคะ
ว่าทำต้นคริสต์มาสแบบนี้ดิ
ฮะ
ทำต้นคริสต์มาสแบบนี้
ต้นใหญ่ๆเนาะ
อืมสวย
แล้วก็พูดอย่างนี้ทุกปีอ่ะ
ได้ทำไหมคะ
เออที่
ไม่ทำทุกปีเลย
ทำที่ทำที่นาก็ดี
ปีที่แล้วทำต้นเล็กๆเอง
แล้วก็จับฉลาก
ต้องไปซื้ออันนี้มานี่เนี่ยเขาทำต้นนู่น
สอยดาว
ปีใหม่นี่หรอมั้ง
เขาทำต้น
ก็เดือนหน้านี่เองลุง
เขาต้องทำมันยี่สิบห้าเขาว่าคริสต์มาส
เหรอ
ยี่ยี่ยี่สิบเขาก็เริ่มทำได้แล้ว
เหรอ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ทั้งเดือนอ่ะเขาก็ทำแล้ว
เหรอ
Jingle bell jingle bell bell
แปลว่าอย่างล่ะ
ยังไม่รู้ไงครับ
เราของเขาเป็นต้นคริสต์มาสแต่ของ
เบี้ยวๆมาตรง
แล้วท่านท่านทนายกระเป๋าใหญ่ๆของใครยังไม่เห็นนะ
เราแบบเอาต้นต้นเอากอไผ่มาทำไหม เป็นกิ่งกิ่งกิ่งแล้วก็หาอะไร
ขึ้นไปเอาอยู่ค่ะ
มันมันไม่เหมือนมันต้องเป็นต้นสน
มาพัน เป็นต้นสน
กระเป๋าเอกสารละลุง
เอาขึ้นหมดแล้วนะ
ต้นไผ่ก็ทำได้นะ
สีม่วงอะนะ
พอมันขึ้นไปมันก็แหวนแล้วก็ตัดให้มันเป็นเป็นทรงอย่าง
สีม่วงมีไหม
เหลือใบใหญ่ใบเดียว
นี้ขึ้นมา
ไม่ใหญ่หมูยอเจียวครบ
ทำแนวบ้านเราไง
ครับ
อ๋อนี่ประตู
โอ้ยมาแล้วค่ะ
โอ้นี่ไง
ปลาทูหมูยอแจ่วครบ
ป้า
เขาไป
เอ้ย
เหลือขาดได้คนเดียว
เอาแล้วลุงจิมเลยเอาแล้วลุงจิม
ครับ อ๋อฝั่งที่จริง
โอ้รถรถผมก็จะได้มีกลิ่นน้ำหอมเลย
ปูนี่
อ่า
FC
ปูนี่ต้องปูเหล้าแน่นอนเลย
เมื่อคืนไม่ใช้บริการผมเลย
ไปเจอแหล่งแล้ว
เขาไปชอบเอง
ไปแอบไปแอบล็อกเฉยเลย โอ
เดี๋ยวลอง้วิธีการดู
คือหมดแล้ว
กัดกัด
โอเคครับ
คืนแล้วค่ะ
ผมก็ได้ของฝากเป็นปลา
กินได้ทุกปลาแต่ผมบอกว่าไอ้ปลาที่ไม่อยากกินอะ
มันโอ้ใส่แว่น
แล้วก็เป็นเรื่องอีกเลย
อุ้ย
เรื่องเลยนะ
น่ะ
ดูลุง
อ้าวบอยบอยเปิดประตูยังบอย
วันนี้ไม่เหมือนบ่อยเลยค่ะ
แต่ขันยาวใส่ไปได้สายบ่
ไม่เหมือนบอยเลยอะเหมือนเหมือนติงลี่เลยใช่ไหมวันนี้
แต่ขันยาวใส่ไปได้สาย
มาติ
เหมือนติงลี่เลยนะ
FC ซื้อมาให้ป้าลุงใส่
หยุดนะ
หยุดนะ ไม่หยุด เดี๋ยวลุงเอานี่ลงก่อน
ฮะ
ลุงพลบอกหยุดนะไม่หยุด
หยุดไม่ได้มันไหลไปแล้ว
ลุงลุงลุงพลหยุดแล้วแต่คุณยังไม่หยุด
ป้าลุงจิม
อ้าว
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ทันเลย เนาะ
อุ้ยถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นอะไรอยู่ในกระเป๋าป้า
ชุดนี้นี่แม่ยกอยากกอดตึม
เมื่อเทียบกัน
ใคร
ซุปเปอร์พุงครับ
ใครที่ไปอยู่กับลุงนะครับพุงต้องขึ้นหมดครับ
เออ
อันนั้นก็
เอาพุงมาจากลุงหมดเลย
มาครับ
ไปบ้านลุงนี่เอาพุงมาหมด
ลุงจิมมี่ตัวเล็กยังมีพุงเลย
อ่าลุงเลี้ยงดีไง
เพราะมันเป็นเสื้อคล้ายๆกัน
แล้วลุงเป็นคนเก็บกระเป๋าเหรอคะ
ครับผมเหลือของพี่
ป้านี่เก็บค่ะแต่ลุงหิ้วลงมา
เหลือของ
ไอ้ล
พีุ่สงกรารกำลังลง
งยัดใส่
เอาใส่รถเก๋ง
มา
คนคนที่ช้าที่สุดเหรอครับ
หน่อยเลย เก๋งขาวหน่อยก็เลยก็เลย
ครับมีคนเดียวครับ ในทีมงานเนี่ยผม
ก็ด้านหน้าเลย
ผมยอมคนเดียวเนี่ยครับ
พี่สงกรารต้องใช้ความคิดเยอะ
ไม่ครับกระเป๋าอะ
ป้าไปไหน
กระเป๋า
อะไร
ถ่ายชูก่อน
น่าจะมาก่อนครับ
โอ้โหยกล้องฉันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงกล้องมนโอมอยู่นี่ไง
คือ
เอามาโดนอยู่นี่
จะคิดอะไรก็แล้วแต่ครับจะคิดช้าคิดเร็วผมผมไม่ว่าครับ แต่กระเป๋านะควรจะมาก่อนนะครับ
ตัวนั้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับใหญ่กับเพื่อนเลยครับ
กอดเป็นกำลังใจกันหน่อย
ลงไปรับหน่อยแกแกหิ้วหนักหรือเปล่า แกหิ้วหนัก
เออไปดูดิ
ป้าทำท่าเนี่ย
ลุง
ฮะ
ดูดูแลกระเป๋าใหญ่ ๆ ให้หน่อย
อะไรสรรหาให้เหลือเกิน
เป๋าสีฟ้าครับ สีฟ้าสีน้ำเงินครับ
อะไรอะไรอะไรเอ้
เออเออหลัง
โอ้
ย
เห็นสิ
เขาอยากได้
เอาอะไรมาป้ายมือเราวะเนี่ยฮะ
เอ้ย จับไม่ทัน
ป้าเมื่อคืนไม่ได้กอดแล้วป้า
เฮ้ย
ฮะ
เหมือนมีคนมาถีบข้างหลังไปไหนวะ
ป้างับด้วยงับงับ
ฮะ
เอางับ
เดี๋ยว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 
พอแล้ว
เพราะว่าไม่จะเอาเพลงฉลาม
ฮะ
พอพอแล้วพอแล้ว
งับ
งับงับแล้วมันนิกกี้แล้วนะ
พอแล้ว
อ้าว
พอแล้วพอแล้วแต่มันจะไม่ขลัง ชุดมันจะไม่ขลังไม่อะไรหรอก
เฮ้ย มีกี่องค์ ในนี้มีกี่องค์
องค์องค์เข้าเยอะ องค์
องค์ลง
อย่าอย่าแต่ว่าอย่าให้องค์ลงนะ
ไปอยากรู้ใช่ไหมว่ากี่องค์ไป
แต่ว่าอย่าให้อย่าให้องค์ลงนะ
ทำไมถึง ทำไมเจ้าถึงไวแท้
องค์ลงนี่นะ
เอ้ยยางแบนรถคันนี้
ฮะ อ้าว
หนัก
มันเอ็นครับ
ก็มีแต่กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง อันนี้ยางแบนแฟนแฟนอยู่ด้วย
ไม่ อันนี้แกแกสูบลมรถแกตามตามอ่าตามอายุแก
กันอยู่ด้วย
เออ
ตามอายุ
แกแบบเริ่มย่นแล้วก็
เฮ้ยแต่อ่อนนะพี่อ่อนมาก
อ่ะ
พี่ต้องไปเช็คลมหน่อย
มันมันแข็งอยู่นะ
มันต้องเช็คลมนะ
ตามตามมาตรฐานอยู่
ไม่
ไม่ข้างหน้ามันอ่อนได้ข้างหลัง
มัน
มันบี้ไงเขาเขาเขาจอดผิดล็อกแล้ว
แข็งที่กัน
เอาเอาในข้างเข้าข้าง
แก
ครับ
ในไง มันก็เลยบี้
ใช่
มันเอ็นมันเอ็น
ลุง เอาขึ้นเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืม
ยาวแล้วกระเป๋าใหญ่
ลืมตั้งใบเดียว
เอาประตูปิดเองไม่มีไม่
พี่สงกาเพื่อนรู้
รู้เวลา
ว่า
แต่ไม่เคยเห็น
ประมาณแปดนาทีท่านจะลงมา
เสื้อนอกตัวนี้ลุงเลยนะ
รอเราอยู่
เพิ่งซื้อหรือว่ามีนานแล้ว
นานแล้ว FC ซื้อให้นานมาก
นานแล้ว
ลุงผมว่ามัน
จากอเมริกาเลยนะ
ลุงผมว่ามันเล็กนะลุงให้ผมดีกว่า มันเล็ก
FC ซื้อให้ป้านี่แหละ
อันเล็กก็
อ๋อ FC ซื้อให้ป้าเหรอ
ซื้อให้โอน้ำมนต์ไม่รู้จำไม่ได้แล้วน่ะ
อันเล็กก็เก็บไว้
ถ้าถ้า FC ไม่ให้โอมน้ำมนต์ก็ให้ป้านั่นแหละจำไม่ได้
แต่มันของเหมือนของผม
เดี๋ยวเดี๋ยว FC คงจะเม้นมาเองแหละ
ไม่ ป้าติดซิปตรงนี้หน่อย
อะไรนักหนาวเนี่ย
ป้าโคกป้ามา กว่าทนายจะลงมาได้หนึ่งคลิปเลยป้ามา
ทำไมต้องติดนะ
หืม
มันแล้วก็เอาอย่างนี้
อ๋อ
มันจะได้ฮิปฮอปเข้าเข้า
ฮิปฮอป
เอาเข้าข้างใน
โยโย่
ฮิปฮอป
อยู่ๆก็จะไปให้เป็นฮิปฮอปแล้ว
นี่
ฮะ
เข้ากับลุง
เออ วันนี้ฮิปฮอปนะ
นี่ฮิปฮอปเข้ากับลุง
เอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนถ้าจะใครจะมาขอบ้านก็ได้แต่ก็ที่บอก
ใช่ป้า คนเหล็กสองศูนย์สองเก้าอาโนชวาสเนเกอร์
ฮะ
อาโน
อันนี้ท่ารอสไลด์
อันนี้
นี่แหละอาโนครับอาโน
เหรอ
ซาร่า
ผม ผมรอท่านคนเดียวครับตอนนี้ เมื่อไหร่ท่านจะมาครับ
เอกสารเยอะ
ครับ
ต้องเคลียร์เอกสาร
ลุงยืนยืนท่าใหม่ได้ไหมมันคันแค้ว
ไหนล่ะ
ก็
ท่าเนี้ยไง
อ๋อถ่ายแล้วนะครับ
พี่จัด
ว่าเสียงเข้าไม้นะต้องมีลม
ฮะ
ไปอย่างนี้ป่ะ
ดักลุงไม่เครื่อง
เอ้ยท่าไหน
ลุงมานี่ลุงมานี่เสียงมันเข้า
ผมรอเปิดกระเป๋า เปิดประตูรถอยู่ครับ
เอาประตูรถอยู่
ครับหน้าที่ผมครับ
เอาหน้าที่
ตรงนี้คือหน้าที่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้
ตรงนี้คืออะไร
อันนี้คือหัวใจครับ
แหน่
เอ้ย เอ้ย
เอาแล้วงับแล้วงับแล้ว
ไหนไหนมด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 
นะไม่น่าเด้อ
ฮะ
งับ
มด
เมื่อคืนนี้
แล้วงับแล้ว
มดไต่
ไม่รู้ไม่รู้ลุงลุงอ้อนหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อคืนนี้เทน้ำเต้าหู้ให้
ฉีดยาไว้แล้ว
มีออนด้วย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มีทำท่ากินมันไม่หมดถุงไงเอากิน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 เข้าไปแล้วก็เทให้อีก
อ๋อ ป้าก็เลยให้รางวัลอะไรไหม
ป้าไม่ได้ให้รางวัล
โอ้ย
รางวัลก็คือนอนสลับที่กัน ให้ลุงให้ป้ามานอนตากแอร์ลุงก็ขยับไปตรงที่ไม่มีแอร์
ดีแล้ว อาการดีขึ้นไม่ได้ไม่นอนตากแอร์
แล้วเมื่อคืนนี้อ้อนอะไรอีกก็ไม่รู้
ครับ
นั่งไลฟ์สดอยู่ปั๊บปั๊บ
เออ
มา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 พูดให้หน่อย ง่วงนอนว่างั้นไปครึ่งชั่วโมงขึ้นไลฟ์ไปหลับแล้ว
เสียงโกนดังเลย
เออแล้วก็ให้ป้ามาขึ้นแทน
เสียงโกนลุงอ่ะ
แปลกนะวันเนี้ย
อึดอัด
มันอึดอัด
อึดอัดผมพูดอะไรไม่ได้ไง
อืมหายใจไม่ออกตันจมูกให้ตันดังตันผู้ดัง เราคุยกันนานแล้วก็ยังไม่ลงมาอีก
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
เมื่อกี้ป้าลืมอะไร
ฮะ
ป้าลืม
ป้าลืมประตู
โอ
ใกล้แล้วนะลุง
้
ขึ้น
จิม
ใกล้แล้วครับ
ขึ้นลิฟต์ลงมาสักพักหนึ่งแล้วพอจะกลับขึ้นไปก็ลิฟต์
ครับ ใกล้ใกล้จะหมดความอดทนแล้วครับ
ลิฟต์ยังไม่ถึง
อ้าว
ยังยังไม่มา
ยัง
ยังยังอีกท่านยังอีก
โหเอกสารน่ะหนักยังกว่ากระเป๋ายี่สิบกิโล
อย่างที่
หนัก โอ้
เอ้ย
ย ถ้าถอดกับสะบัดเสื้อโลกออกบอกไหมสะบัดมาใส่ปากมันก็ถอดยากถอดเย็นแล้วมันถอดสา
เอาสวมให้ด้วยสิลุง
เอาลุงเสริมให้หน่อย
สวมให้ป้าหน่อย
กลัวมันทิ่มตาเพราะลุงชอบดูมุกของเอ่ออะไรนะสามชา
ทิมก็ ตลกบอกว่า โอ้ ไม่อย่ายิ้มถ้าถ้าใส่แว่นแล้วอย่ายิ้ม
ฮะ
อย่ายิ้มแน่
เหมือนน้องโอมเลย
มันก็ไม่ ไม่ขลังเลย
ดังไม่มีนะคนนิ้วมือนิ้วมือเข้าไม่ได้หนึ่งนิ้วตรงนี้ดังไม่มีโอ้โอเคกันนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวร้านเปิด
เอา เอา
มองไม่เห็น
คำพักคำพัก
อย่า อย่า
สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนเดินทางไปศาล ขอฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านนะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0622253979 หรือ add ไลน์ไปที่ ID Line 777888 J เลข2ตัวนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ